คุณจันทิมาฮกเจริญ เจ้าของพามโกแลนด์ชวนชมบรรยากาศท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่พามโกแลนด์อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี ในพื้นที่กว้างใหญ่ ซึ่งที่นี่มีกิจกรรมมากมาย เช่นการเดินชมสวนหรือปั่นจักรยานรอบสวน ดูผลผลิตการปลูกเมลอนเสาวรสผักออร์แกนิก และสามารถฝึกสเก็ตบอร์ดเซิร์ฟสเก็ตก่อนจะลงไปในปั๊มเทค หรือจะถ่ายรูปวิวสวยๆคู่กับดอกไม้ ชมความน่ารักของน้องๆไก่ซิลกี้ขนฟูน่ารัก และเต่าซูคาต้านอกจากนี้ทางร้านก็ยังมีอาหารและเครื่องดื่มไว้คอยบริการจากผลผลิตของที่นี่ เป็นเมนูที่มีความแปลกใหม่ที่ไม่ซ้ำใครให้ได้รับประทาน แต่ในช่วงฤดูหนาวนี้รับรองว่าที่นี่ในยามเย็นและยามค่ำคืนบรรยากาศจะสุดฟิน ปาล์มโกแลนด์ยังมีที่พักไว้ให้นักท่องเที่ยวไว้ค้างคืนในราคาสบายกระเป๋า ส่วนนักท่องเที่ยวที่มาเป็นกลุ่มมาเป็นหมู่คณะอยากจะกางเต็นท์นอนก็สามารถทำได้ ซึ่งการเดินทางจากกรุงเทพถึงอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีไม่ไกลมากนัก ผู้ที่สนใจอยากสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ ติดต่อสอบถามหรือดูบรรยากาศได้ที่เพจพัมโกแลนด์และทาง TikTok สามารถโทรสอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สี่ เก้า สี่ เจ็ด แปด สนชัยใกล้แก้ว รายงาน จังหวัดเชียงใหม่อุณหภูมิลดวูบ โดยเช้านี้ที่บริเวณกิ่วแม่ปานอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิลดเหลือเพียง สี่ องศาเซลเซียส ขณะที่ยอดดอย แปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิที่ลดต่ำจนเข้าสู่สภาวะหนาวจัด ทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งบนยอดหญ้าหรือเหมยขาบขึ้น ที่บริเวณลานจอดเฮลิคอปเตอร์ ใกล้กับจุดชมวิวกิ่วแม่ปาน เป็นปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งที่เกิดขึ้นในครั้งแรกของฤดูหนาวปีนี้ความสวยงามของน้ำค้างที่กลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งสีขาวเต็มผืนหญ้า สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวในเช้าของวันนี้ ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดหมายลักษณะอากาศมวลอากาศเย็นมีกำลังแรงเกิดขึ้น คาดว่าในช่วงหยุดสุดสัปดาห์นี้ อุณหภูมิในภาคเหนือตอนบนจะลดลงอีก สองถึงสี่ องศาเซลเซียส โดยสภาพอากาศที่หนาวเย็นส่งผลให้การท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์คึกคักอย่างต่อเนื่องโดยสถิตินักท่องเที่ยวเดินทางเส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปาน ตั้งแต่เปิดการท่องเที่ยววันที่ หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ยอดรวมนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศจำนวนกว่า สองหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบ คน รวมกลุ่มจำนวน เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กลุ่ม แบ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยจำนวน แปดพันสี่ร้อยยี่สิบแปด คน นักท่องเที่ยวชาวไทยหญิงจำนวน เก้าพันหนึ่งร้อยสาม คน นักท่องเที่ยวต่างชาติชายจำนวน สี่พันหกสิบเก้า คน และนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหญิงจำนวน สามพันหกร้อยสี่สิบ คน นพนิวัฒน์ ไกรฤกษ์ รายงาน พบหนอนผีเสื้อลายพรางงูสุดน่ารักบนต้นไม้หน้าบ้านของนางจีรพรมูลวงศ์เลขที่หนึ่งหกสี่หมู่ที่สองตำบลแม่ใสอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาซึ่งนานๆครั้งจะเห็นหนอนผีเสื้อที่มีลักษณะปรับเปลี่ยนสภาพตัวเองให้มีสีกลมกลืนกับต้นไม้ใบไม้และกิ่งไม้โดยตอนหนอนที่พบมีลักษณะแปลกมีสีเขียวหัวโตตัวยาวประมาณสองข้อมือมีหน้าตาลักษณะคล้ายงูและมีลวดลายคาดระหว่างลำตัวและหัวซึ่งเป็นการพรางตัวเพื่อป้องกันศัตรูมีดวงตาโตอยู่บนหัวกลมใหญ่เป็นลวดลายทำให้ดูน่ากลัวเพื่อทำให้ผู้ล่าเข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นงูหรือสัตว์ที่น่ากลัวเพื่อลดโอกาสการถูกล่าและทำให้ตกใจหนีไป สำหรับหนอนผีเสื้อลายงูในปัจจุบันนี้จะไม่ค่อยพบเห็นกันแล้วส่วนมากจะพบในบริเวณชายป่าที่อุดมสมบูรณ์หรือตามเทือกเขาเท่านั้นเนื่องจากในพื้นที่ราบจะถูกสารเคมียาฆ่าแมลงทำลายระบบนิเวศของธรรมชาติทำให้การขยายพันธุ์ของหนอนผีเสื้อลายงูเริ่มสูญพันธุ์และเริ่มหาดูได้ยากแล้ว ปณวิทย์อยู่ดีรายงาน สี่แยกบ้านน้ำวิ่งหมู่ที่เจ็ดตำบลทุ่งนางามอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีซึ่งเป็นถนนสี่แยกทางร่วมกับหมู่บ้านเป็นเส้นทางเข้าออกสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปเที่ยวหุบป่าตาดเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งมีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บหลายรายในช่วงหนึ่งปีล่าสุดเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งสีดำมีคนนั่งมาสามคนใช้เส้นทางวิ่งออกมาจากหุบป่าตาดเพื่อประสานงานกับรถกระบะที่วิ่งมาจากทางตรงทำให้รถเก๋งไปชนกับเสาไฟฟ้าเสียหายจากนั้นเสียหลักตกคลองจนมีผู้บาดเจ็บกระเด็นออกมาจากตัวรถส่วนคนขับรถเก๋งได้รับบาดเจ็บสาหัสเจ้าหน้าที่อบต.ทุ่งนางามเร่งนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลลานสักและคนขับรถเก๋งได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา ทางด้านลูกสาวคนขับรถกระบะที่นั่งโดยสารมาด้วยเปิดเผยว่าขณะนั้นตนเองและพ่อได้วิ่งออกมาจากบ้านเพื่อไปรับของมาขายต่อมามีรถเก๋งวิ่งออกมาจากสายในพุ่งออกมาที่กลางสี่แยกจนทำให้รถกระบะเบรกไม่ทันชนกับรถเก๋งจนเสียหลักตกคลองดังกล่าว ชาวบ้านในละแวกนั้นได้เปิดเผยว่าสี่แยกถนนเส้นนี้เป็นทางร่วมกับหมู่บ้านและใช้เส้นทางเข้าไปยังสถานที่ท่องเที่ยวหุบป่าตาดแต่มีแค่สัญญาณไฟเตือนกระพริบแต่ไม่มีสัญญาณไฟแดงจนเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปช่วยติดสัญญาณไฟแดงให้เพื่อความปลอดภัยเพราะยิ่งใกล้กับเทศกาลปีใหม่มีนักท่องเที่ยวทยอยเดินทางมาท่องเที่ยวกันเป็นจำนวนมากหวั่นว่าจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำรอยและมีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นได้ สำเนาทองศรีรายงาน